สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ งาช้างค่ะงาช้างนะจ๊ะตระกูลเดียวกับ พวกลิ้นมังกรนะคะแต่เขาจะสูงกว่าหน่อยนะคะ นี่จ้ะ งาช้างมีสองชนิดนะคะงาช้างเขียว นี่นะคะบองโคหรือว่าบอนเซลนะคะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าหอกสุรการนะคะ เป็นไม้ล้มลุกมีดอกสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมอีกชนิดหนึ่งก็คืองาช้างลายค่ะงาช้างลายหรือหอกสุรโกฏนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอ้โหใหญ่นะคะ ถามน้องชายว่า ชื่ออะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเป็นอาจารย์มหาลัยนะคะแล้วเขาไปได้มาแล้วเขาก็เลยเอามาทิ้งเอาไว้ให้ยังไปเสิร์ชหาดูนะคะ อันนี้คืองาช้างแคะ ลักษณะก็จะแตกต่างกันแค่แค่นะคะแย่งกันขึ้นแล้วค่ะพี่อังยังไม่มีเวลาแยกเขาเลยนะจ๊ะ แยกก็แสนจะง่ายง่ายพวกงาช้างพวกลิ้นมังกรอะไรพวกนี้เขาจะแยกแบบง่ายๆนะคะอันนี้เยอะมากๆแต่ยังไม่ได้แยกนะคะก็ปล่อยเขาอย่างนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยค่อยมีเวลามาแยกกันนะคะแต่วันนี้ เรามาทำความรู้จักกับพวกงาช้างนะคะ วันนี้พี่อังก็จะ ปลูกแล้วก็แยกด้วย วันนี้ ร้อนมากค่ะอากาศร้อนมากวันเดือนนี้เดือนสิงหาปีหกหกจำไว้เลยค่ะ ร้อนไม่มีฝนตกเลยเขาปลูกข้าวโพดข้าวโพดกัน ไม่มีฝนตกเลยเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะจ๊ะ นี่จ้ะ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ ชอบแดดจัดก็ได้ลำไรก็ได้แต่จริงๆเขาไม่ชอบแดดทั้งวันนะไม่งั้นใบเขาก็จะไหม้นะคะใบพวกนี้ก็จะไหม้ลำต้นนี่เอามาต้มนะคะเอ่อเอามาตำตำตำไม่ใช่ต้มค่ะขอโทษ เอามาตำตำหั่นเป็นแว่นๆผสมกับ เอ่อ เอาเอาหั่นเป็นแว่นๆแล้วมาตำตำตำผสมกับสุรานะคะผสมกับสุราแก้ตีลมเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ลมตีขึ้นไม่ใช่ตีลมลมตีขึ้นแล้วก็รากในแก้พยาพยาธินะคะแล้วก็มีส่วนผสมของ เอ่อปลูกผมด้วยเนาะเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมนะคะแต่ที่สำคัญเขาเป็นไม้ล้มลุกไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเหมือนพวก ลิ้นมังกรเลยนะคะฟอกอากาศชั้นดีเลยเอาไว้ในอาคารไว้ในสำนักงานร้านค้าหรือว่าบริเวณมุมนั่งเล่นของบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่อังมาแยกให้ดูนะคะวันนี้ ง่ายๆเลยค่ะ ตัดเขานะคะ ไม่ว่าลิ้นมังเอ่อขอโทษค่ะ จะลิ้นมังกรอยู่เรื่อยเลย งาช้างแคะหรือว่างาช้างประเภทไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็ตัดและทิ่มเลย อันนี้ดิน ดินนี้คือ ไม่ขังน้ำนะคะ ถ้าเป็นดินไปแล้ว จริงๆเขาอยู่ในน้ำก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นดินนะคะ ดินร่วนปนทรายนะคะ ของพี่อังจะมีแกบด้วย ดินร่วนปนทรายแล้วก็รดน้ำไม่ต้องไม่ต้องบ่อยจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะจ๊ะ สรรพคุณเขาก็เยอะเนาะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ถ้าลงดินนี้ถ้าจะใหญ่พี่อังได้มาสองกอนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาลงดินเหมือนกันนะจ๊ะ ตัดเลย แบะออกมาแล้วไม่ใช่ตัดเลย <laughs> นี่จ้ะพี่อังก็จะตัดนะ เขาเอามาทิ้งเอาไว้เกือบเดือนแล้วนะคะ มันยังไม่เหี่ยวเลยนะ เกือบเดือนแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย พี่อังเพิ่งจะเข้าบ้านมาเนี่ย <laughs> ไปอยู่ป่าอยู่เขามาเนี่ยนี่จ้ะ ก็จะตัดอย่างนี้หมดเลยแล้วกัน แยกเนาะค่ะ จะตัดหมดเลยแล้วกัน ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ ปีนี้ร้อนไหม การเมืองร้อนก็อย่าไปร้อนกับการเมืองกัน <laughs> นี่จ้ะ ถ้าเขาตัดอย่างนั้นไม่ได้เราก็เล็มตัดตรงนี้เพราะเขาใหญ่เนาะ ส่วนนี้ก็ไปปลูกได้อยู่นะ หั่นเป็นแว่นๆก็ยังได้นะคะ อันนี้พี่อังจะตัดแค่นี้ ไม่ต้องทาปูนขาวหรืออะไรก็ได้นะคะ อย่างนี้เลย เพราะเขาทนมากแล้วก็เลี้ยงง่าย นอกจากปลูกง่ายแล้วยังเลี้ยงง่ายอีกนะคะ นี่นะคะ พี่อังก็จะตัดให้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตใครก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ขออนุญาตทุกคลิปเลย นี่จ้ะ พี่อังจะปลูกใส่กระถางเดียวกันหลายต้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องห่างๆกันนะคะ เพราะว่าเวลาเขาแตกหน่อออกมา เวลาเขามีรากเขาจะแตกหน่อออกมาเล็กๆๆๆก็จะเบียดเสียดกันจนเกินไปนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ พี่อังลืมเตรียมอุปกรณ์เนาะ ขอใช้มือนะ นี่จ้ะ บุ๋มๆลงไปเลย สักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นิ้วครึ่งๆก็ได้ค่ะ แล้วก็กดให้เขาแน่นๆนะคะ ให้เขาอยู่นะคะ กดให้เขาแน่นๆ อันนี้ดินนี้พี่อังเอาน้ำราดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลดลงอีกหน่อยหนึ่งเพราะเขาก็เริ่มแห้ง คือให้เขา อมน้ำเขาเรียกอะไรนะ อุ่มน้ำเนาะ นี่นะจ๊ะ ก็จะให้ห่างๆประมาณนี้ จะเอาแต่อันใหญ่ๆก็แล้วกัน พอเขาติดรากหรือเอ่อเง่าเขาโผล่ออกมาแตกออกมานะคะ พี่อังก็จะเอาไปเอาไปลงกระถางนะคะ ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะ พี่อังทำเกี่ยวกับอาหารพืชสมุนไพรในบ้านด้วยนะคะ เป็นหมวดนะคะ หมวดกินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ ไม่ได้ทำต้นไม้อย่างเดียว บางที เอ๊ะ ทำไมมีหลายอย่างจัง จริงๆเขาก็เกี่ยวเนื่องกันนั่นแหละค่ะ เป็นสมุนไพร เป็นผักในบ้านซึ่งมีคุณประโยชน์ แล้วก็ตกแต่งได้ด้วยนะคะ หมายถึงตกแต่งที่บ้านเราให้สวยงามได้ด้วย แล้วก็กินได้ด้วยนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้เลย นอกจากมี นอกจากฟอกอากาศเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศเป็นสมุนไพรแล้ว ยังเป็นยาใจให้กับเราด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า เราจะเราดูต้นไม้แล้วเราจะสดชื่นจะใจเย็น แล้วก็ทำให้มีความรับผิดชอบเพราะเราต้องดูแล ถ้าเราจะเลี้ยงอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นต้นไม้ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะจ๊ะโอเคค่ะ คลิปนี้ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกันทั่วหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า ฝากกดติดตามช่องพี่อังด้วยนะ สวัสดีจ้า